ลุยโคลนยึดเมืองเชียงตุงอย่างวีรบุรุษ สุดท้ายทำไมทหารไทยต้องเดินนับไม้หมอนกลับบ้าน คุณลองจินตนาการดู เส้นทางที่ทอดยาวผ่านป่าเขา ท่ามกลางสายฝนที่ไม่มีทีท่าจะหยุด โคลนเหนียวที่เกาะติดทุกย่างก้าวของเท้าทหาร สลับกับไม้หมอนที่เรียงตัวบนทางรถไฟ เส้นทางนี้ไม่ได้วัดด้วยระยะทาง แต่วัดด้วยความอดทนและหัวใจของคนกล้า เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ทหารไทยหลายพันนายต้องเผชิญ หลังการต่อสู้เพื่อยึดเชียงตุง ดินแดนที่เคยเป็นของเรา ดินแดนที่พวกเขาเชื่อมั่นว่าจะนำความรุ่งเรืองกลับคืนมาสู่แผ่นดินไทย แต่สุดท้ายพวกเขากลับต้องเดินกลับบ้านเหมือนผู้แพ้ นี่คือ ThaiMyth ช่องที่เราตั้งใจจะนำเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยที่ซ่อนอยู่ในเงามืด มานำเสนอให้คุณได้รู้จัก ผ่านการเล่าเรื่องที่สนุกเข้มข้น และเต็มไปด้วยมุมมองใหม่ๆ ของอดีต แต่คุณเคยสงสัยไหม วีรกรรมการยึดเชียงตุงที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ทำไมถึงจบลงด้วยการที่ทหารไทยต้องเดินเท้ากลับบ้านตามทางรถไฟ หรือการเดินนับไม้หมอนกลับบ้านที่ถูกเล่าขานกันนั้น จริงๆ แล้วเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปพบกับปริศนาเหล่านี้ กว่าจะถึงเชียงตุง พวกเขาต้องเผชิญอะไรกันแน่ และชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดและน้ำตานั้น กลับกลายเป็นการสูญเสียที่ไม่มีวันลืมได้อย่างไร มาเดินทางกลับไปในอดีตกับ ThaiMyth แล้วคุณจะเข้าใจว่าทุกก้าวย่างของพวกเขามีความหมายเพียงใด สาเหตุของสงคราม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทั่วทั้งเอเชียกำลังลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงของสงคราม ญี่ปุ่นผู้ทะเยอทะยานก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในภูมิภาค เปิดฉากสงครามมหาเอเชียบูรพา ด้วยการบุกครองดินแดนต่างๆ อย่างรวดเร็วและรุนแรงไทย ประเทศเล็กๆ ที่พยายามรักษาเอกราชอยู่ในเงื้อมือของอาณานิคมตะวันตก ถูกผลักเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่โดยไม่มีทางเลือก เมื่อญี่ปุ่นบุกเข้าสู่แผ่นดินไทยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ไทยต้องตัดสินใจสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ จอมพลป.พิบูลสงครามเลือกเส้นทางแห่งความอยู่รอด ไทยจับมือกับญี่ปุ่นในฐานะพันธมิตร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสัญญาลับที่เปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศ สัญญาลับนั้นกำหนดไว้ว่า ไทยจะต้องบุกยึดคืนดินแดนรัฐฉาน ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเราก่อนจะสูญเสียให้กับอังกฤษ เป้าหมายคือการสร้างสหรัฐไทยเดิม ที่จะรวบรวมดินแดนไทยในอดีตกลับมาสู่ผืนแผ่นดินเดียวกัน แต่ภารกิจนี้ไม่ได้ง่ายดาย ญี่ปุ่นมอบอิสระให้ไทยจัดการเอง และจะเข้าช่วยก็ต่อเมื่อสถานการณ์ถึงจุดวิกฤต เพียงไม่กี่วันหลังการลงนาม ไทยประกาศจัดตั้งกองทัพพายัพขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองกำลังที่รวบรวมชายฉกรรจ์กว่า สามหมื่นห้าพัน นายจากทั่วประเทศ ทั้งภาคกลางและอีสาน ทุกคนคือความหวังของชาติ ภายใต้การนำของพลตรีจรูญ รัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์ ภารกิจของพวกเขาชัดเจนยึดดินแดนสำคัญในรัฐฉาน ทั้งเมืองศาสตร์ เมืองยอง และหัวใจของภารกิจเมืองเชียงตุง แต่ภารกิจนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกำลังพล หรือความกล้าหาญ มันคือการเผชิญหน้ากับธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุดในช่วงฤดูฝน เส้นทางที่ทอดยาวจากแม่ฮ่องสอนสู่เชียงตุง เต็มไปด้วยภูเขาสูงชัน และดินโคลนที่พร้อมจะกลืนทุกย่างก้าว ทหารไม่ได้มีแค่ปืนในมือ แต่ยังแบกเสบียงและความหวังของชาติไว้บนบ่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความฝัน ความยากลำบาก และความเสียสละ เพื่อดินแดนที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นของเรา ลุยโคลนสู่เชียงตุง สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กองทัพพายัพเริ่มเคลื่อนพลเข้าสู่รัฐฉาน เสียงฝีเท้าของทหารไทยดังก้องไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนและป่าเขา การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเคลื่อนกำลัง แต่คือภารกิจที่แบกรับเกียรติภูมิของชาติไว้ กองพลที่สอง ภายใต้การนำของพลตรีหลวงไพรีระยอดเดช มุ่งสู่เมืองศาสตร์ เมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเชียงตุง ทหารต้องเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ขณะที่กองพลที่สาม นำโดยพลตรีหลวงชำนาญยุทธศาสตร์ บุกตรงสู่เป้าหมายสำคัญ เมืองเชียงตุงหัวใจแห่งรัฐฉาน และกองพลที่สี่ก็เร่งรุกเข้าสู่เมืองพญาขะ เพื่อปิดล้อมเส้นทางยุทธศาสตร์ของข้าศึก แต่ทุกย่างก้าวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่มีทีท่าจะหยุด ทำให้เส้นทางทุกสายกลายเป็นโคลนเลนลื่นไถล ถนนบางสายถูกข้าศึกระเบิดภูเขาปิดทาง ทหารต้องบุกฝ่าภูมิประเทศที่เหมือนกับกับดักธรรมชาติที่ไม่มีวันสิ้นสุด ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น เสบียงที่มีก็เริ่มร่อยหรอ และไข้ป่าก็เริ่มแผลงฤทธิ์ ทหารไทยจำนวนมากล้มป่วย แต่พวกเขายังเดินหน้าต่อไป แม้จะต้องขุดหน่อไม้เผือก และมันจากพื้นดินมากินแทนข้าว พวกเขาไม่เคยหยุด เพราะทุกก้าวคือความหวังที่จะทำให้แผ่นดินกลับคืน ในขณะที่กองพลที่สามเดินหน้าสู่เชียงตุง เส้นทางสำคัญที่ขวางหน้าอยู่ คือดอยเหมยป้อมปราการสูงตระหง่านของข้าศึก ดอยเหมยไม่ได้เป็นเพียงภูเขาทั่วไป แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่อังกฤษใช้ควบคุมเส้นทางทั้งหมดที่มุ่งสู่เชียงตุง ก่อนสงครามนี้จะเริ่มขึ้น อังกฤษวางกำลังไว้บนดอยเหมยอย่างหนาแน่น ด้วยป้อมปราการที่สร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และติดตั้งปืนใหญ่ตามจุดสำคัญ แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยน อังกฤษซึ่งถูกกดดันจากญี่ปุ่นในหลายสมรภูมิ เลือกที่จะถอยกำลังกลับไปยังอินเดีย และทิ้งหน้าที่ป้องกันดอยเหมยไว้กับกองทหารจีน กองพลที่ เก้าสิบสาม ภายใต้การบัญชาการของจอมพลเจียงไคเชก ทหารจีนได้รับคำสั่งให้รักษาป้อมปราการนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด เพราะมันคือด่านสุดท้ายก่อนถึงเชียงตุง ทหารจีนเองก็รู้ดีว่าหากดอยเหมยถูกยึด เชียงตุงจะไม่มีทางรอด แต่ขณะเดียวกัน พวกเขายังต้องเผชิญกับความลำบากในภูมิประเทศอันโหดร้าย เช่นเดียวกับที่ฝ่ายไทยกำลังเผชิญ เมื่อกองพลที่สามของไทยเข้าประชิดดอยเหมย พวกเขารู้ทันทีว่าการโจมตีครั้งนี้ต้องใช้มากกว่าความกล้าหาญ ทหารไทยเริ่มต้นด้วยการใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยา ข่าวลือเรื่องกองทัพไทยที่แข็งแกร่ง ถูกปล่อยผ่านปากต่อปากของชาวบ้านในละแวกนั้น ทหารไทยมากันเป็นหมื่น พร้อมอาวุธหนัก และมีกองทัพญี่ปุ่นสนับสนุน ข่าวลือนี้ถูกปล่อยไปถึงหูของทหารจีนในดอยเหมย ทหารจีนที่เคยได้ยินถึงความโหดเหี้ยมของกองทัพญี่ปุ่นอยู่แล้ว เริ่มหวาดวิตก ความกลัวค่อยๆ แพร่กระจายไปในกองทัพจีน แต่กลยุทธ์ทางจิตวิทยาเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ กองพลที่สามต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายของการบุกดอยเหมย ดินโคลนที่ลื่นไหลจากสายฝนทำให้การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างลำบาก ปืนใหญ่ที่ต้องใช้โจมตีป้อมปราการถูกลากขึ้นไปด้วยควายที่พบระหว่างทาง ควายเหล่านี้ลื่นไถลลงมาตามพื้นหินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทหารไทยต้องใช้เชือกมัดปืนใหญ่กับควาย ขณะที่อีกฝั่งช่วยดึงอย่างสุดแรง เมื่อทุกอย่างพร้อม การโจมตีทางอากาศก็เริ่มขึ้น ฝูงบินสิบลำจากลำปางบินต่ำเหนือน่านฟ้าดอยเหมย เสียงระเบิดดังสนั่น แผ่นดินสั่นสะเทือน ป้อมปืนใหญ่ของจีนถูกทำลายลงทีละจุด ควันสีดำพวยพุ่งขึ้นเหนือยอดดอย ทหารจีนบางส่วนหนีลงจากป้อม บางส่วนยังคงสู้สุดกำลัง และในที่สุด เมื่อการโจมตีทางอากาศสิ้นสุด ทหารไทยก็กระโจนเข้าสู่สนามรบ เสียงปืนดังสนั่น ทหารไทยปีนป่ายขึ้นดอยเหมยด้วยหัวใจที่ไม่เคยหวาดกลัว พวกเขาสู้ประชิดตัวกับทหารจีนในระยะกระชั้นชิด บางคนใช้ดาบปลายปืน ขณะที่อีกฝ่ายหมดกำลังใจในการสู้รบ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความเงียบเข้าปกคลุมป้อมปราการบนดอยเหมย เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่เหนื่อยอ่อนของทหารไทยที่ยืนอยู่เหนือซากศัตรู พวกเขาทิ้งไว้เพียงซากศพของทหารจีน และป้อมปราการที่ไร้เสียงต่อต้านอีกต่อไป ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยโชคช่วย แต่มันคือผลลัพธ์ของความกล้าหาญ การวางแผน และการไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติหรือข้าศึก แต่ดอยเหมยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญ เชียงตุงยังรออยู่เบื้องหน้า และเส้นทางสู่ชัยชนะยังเต็มไปด้วยความท้าทาย พร้อมกับอุปสรรคที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะหนักหนาสาหัสเพียงนี้ ชัยชนะที่เชียงตุง วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ธงไตรรงค์ถูกปักบนแผ่นดินเชียงตุง เสียงแห่งชัยชนะดังสะท้อนผ่านเทือกเขาและทุ่งหญ้า กองพลที่ สาม ภายใต้การนำของพลตรีหลวงชำนาญยุทธศาสตร์ สามารถยึดเมืองเชียงตุงได้สำเร็จ เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของไทย บัดนี้กลับคืนสู่อ้อมแขนของแผ่นดินอีกครั้ง แต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมกับความสงบ เมื่อทหารจีน กองพลที่ เก้าสิบสาม ต้องถอยทัพลงอย่างเร่งด่วน พวกเขาทิ้งร่องรอยแห่งการทำลายล้างไว้เบื้องหลัง บ้านเรือนหลายหลังในเชียงตุงถูกจุดไฟเผาเป็นเถ้าถ่าน ทหารจีนทำลายทุกสิ่งที่ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ เสบียงอาหารที่เหลืออยู่ก็ถูกเผาทิ้งจนหมดสิ้น เปลวไฟที่ลุกไหม้คือความสิ้นหวังที่พวกเขาต้องยอมรับ เพื่อไม่ให้กองทัพไทยที่บุกเข้ามาได้ใช้ประโยชน์ ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านเชียงตุงที่เฝ้ามองสถานการณ์ต่างพากันหลบหนีเข้าไปในป่า พวกเขาไม่ได้หนีเพราะความหวาดกลัวทหารไทย แต่พอได้ยินข่าวลือที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับทหารญี่ปุ่น ที่พวกเขาเชื่อว่ามากับกองทัพไทย ชื่อเสียงของทหารญี่ปุ่นในสงคราม โดยเฉพาะเหตุการณ์นานกิง ยังคงเป็นเงามืดที่คอยหลอกหลอนจิตใจของผู้คนทั่วทั้งภูมิภาค เหตุการณ์ที่ทหารญี่ปุ่นบุกเมืองนานกิงในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และก่อการสังหารหมู่ประชากรหลายแสนคนอย่างโหดเหี้ยม ทั้งการเข่นฆ่า การล่วงละเมิด และการทรมานที่ไร้มนุษยธรรม ข่าวนี้แพร่สะพัดมาถึงรัฐฉาน ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดผวาว่าฝันร้ายนั้นจะเกิดขึ้นกับพวกเขา แต่เมื่อชาวบ้านได้เห็นทหารไทยอย่างชัดเจน พวกเขากลับพบว่าไม่ใช่ทหารญี่ปุ่นที่เคยหวาดกลัว แต่คือผู้คนที่พูดภาษาเดียวกัน มีน้ำเสียงและสำเนียงที่อบอุ่น คุ้นเคยเหมือนคนบ้านเดียวกัน ชาวบ้านเริ่มออกจากที่ซ่อนทีละกลุ่ม ทีละคน ด้วยความดีใจ เสียงชัยโยโห่ร้องดังขึ้นทั่วเมืองเชียงตุง ชาวเชียงตุงยินดีต้อนรับทหารไทย เพราะพวกเขาเชื่อว่าเรามีสายเลือดเดียวกัน คนเชียงตุงส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่และไทยเขิน วัฒนธรรม ประเพณี และภาษาของพวกเขาไม่ต่างจากชาวล้านนาในภาคเหนือของไทยเลย ทหารไทยไม่ได้มาในฐานะผู้ยึดครอง แต่มาในฐานะพี่น้องร่วมเชื้อชาติ ชาวบ้านช่วยกันหาอาหารน้ำ และที่พักให้ทหารไทย แม้จะต้องขุดรากไม้ หรือเปิดยุ้งฉางสุดท้ายที่เหลืออยู่ ทุกคนก็เต็มใจช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ เพราะในสายตาของพวกเขา ทหารไทยคือความหวังใหม่ที่จะนำพาความสงบสุขกลับคืนมา และที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทหารไทยและชาวเชียงตุง ไม่ใช่แค่ในฐานะเพื่อนหรือผู้ช่วยเหลือ แต่ยังกลายเป็นสายใยแห่งครอบครัว เมื่อสงครามจบลง ทหารไทยหลายคนเลือกที่จะปักหลักอยู่ที่นี่ แต่งงานกับสาวเชียงตุง มีลูกหลานสืบสายเลือดที่ผูกพันกันระหว่างสองแผ่นดินจนถึงทุกวันนี้ เชียงตุงจึงไม่ใช่แค่สนามรบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างทหารไทยและคนในพื้นที่ ชัยชนะในสมรภูมิครั้งนี้ ไม่ได้มีเพียงความหมายในเชิงประวัติศาสตร์ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความเป็นพี่น้องที่แท้จริงสามารถสร้างสะพานเชื่อมใจผู้คนได้ แม้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของสงคราม เชียงตุงคือสัญลักษณ์ของความหวัง ความฝันของการสร้างสหรัฐไทยเดิม เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง รัฐบาลไทยประกาศสถาปนารัฐฉานขึ้นใหม่ โดยใช้ชื่อว่าสหรัฐไทยเดิม พลตรีผินชุนหวัน ผู้ที่นำทัพเข้ายึดครองได้อย่างสง่างาม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงประจำดินแดนนี้ เมืองเชียงตุง เมืองศาสตร์ และเมืองหาง ถูกกำหนดให้เป็นศูนย์กลางการบริหาร มีการตั้งศาลขึ้นในแต่ละเมือง เพื่อจัดระเบียบการปกครอง และให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนในพื้นที่ ทุกอย่างเริ่มเดินหน้าไปในทางที่ดูเหมือนจะมั่นคง แต่ความฝันนั้นไม่ได้มาโดยง่าย ไทยต้องเผชิญหน้ากับภารกิจอันหนักหนาในการฟื้นฟูเชียงตุงหลังสงคราม เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวา บัดนี้เหลือเพียงเศษซากจากความเสียหาย อาคารบางส่วนถูกเผาไหม้ ชาวบ้านต้องหนีภัยสงครามไปอยู่ในที่ปลอดภัย แม้ไทยจะพยายามฟื้นฟูพื้นที่ด้วยทรัพยากรที่จำกัด แต่เงาของสงครามยังไม่จางหายญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของไทย เริ่มพ่ายแพ้ในหลายสมรภูมิ แรงกดดันจากฝ่ายสัมพันธมิตรเพิ่มขึ้นทุกขณะ สถานการณ์ทางการเมืองและสงครามเริ่มซับซ้อน ความฝันของสหรัฐไทยเดิม ที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนอยู่ในกำมือกลับเริ่มสั่นคลอน แต่ณวันนั้น วันที่ธงไทยโบกสะบัดอยู่กลางเมืองเชียงตุง สำหรับทหารไทยที่เสียสละทุกอย่างเพื่อภารกิจนี้ นั่นคือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ชัยชนะที่พวกเขาได้มาด้วยหยาดเหงื่อเลือดและน้ำตา กลายเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนถึงความหมายของการต่อสู้เพื่อแผ่นดิน จุดเปลี่ยนเมื่อสงครามสิ้นสุด สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เสียงปืนที่เคยดังกึกก้องในสงครามโลกครั้งที่สองเงียบลง เมื่อญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ ไทยที่เคยจับมือกับญี่ปุ่นในฐานะพันธมิตร ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฝ่ายสัมพันธมิตรยื่นคำขาดให้ไทยคืนดินแดนทั้งหมดที่ยึดมา ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไทยเดิม อินโดจีน หรือมลายู ดินแดนที่ทหารไทยต่อสู้อย่างสุดชีวิตเพื่อยึดกลับมา บัดนี้ต้องถูกส่งคืนโดยปราศจากข้อแม้ สำหรับทหารไทยที่ยังประจำการในเชียงตุง คำสั่งถอนกำลังมาถึงอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องเตรียมตัวออกจากดินแดนที่เคยปกป้องไว้ด้วยหยาดเหงื่อและเลือด แต่การกลับบ้านครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางที่สมเกียรติ ไม่มีขบวนรถ ไม่มีคำขอบคุณ และไม่มีสัญญาณแห่งชัยชนะ อังกฤษซึ่งเข้ามาในฐานะผู้ควบคุมเชลยศึก ใช้ยานพาหนะทั้งหมดเพื่อขนทหารญี่ปุ่นที่ถูกจับกุมกลับไปยังฐานที่มั่นของพวกเขา ไทยถูกละเลย ไม่มีทรัพยากรใดเหลือพอที่จะจัดการส่งกำลังพลกลับบ้าน แม้แต่สะพานทางรถไฟหลายแห่งก็ถูกระเบิดทำลายไปในสงคราม การเดินทางที่ควรจะง่าย กลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่เกินจะแก้ไข รัฐบาลไทยเองก็เผชิญปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก ค่าเงินบาทที่เคยมีค่า สิบเอ็ด บาทต่อ หนึ่ง ปอนด์อังกฤษ ตกต่ำจนเหลือกว่า แปดสิบ บาทต่อปอนด์ งบประมาณที่มีถูกใช้ไปกับการเลี้ยงดูเชลยศึกญี่ปุ่น และแรงงานจากชาติพันธมิตรอื่นๆ ที่ญี่ปุ่นเกณฑ์มา ความช่วยเหลือสำหรับทหารไทยถูกมองข้าม ความเหนื่อยล้าที่พวกเขาแบกจากสนามรบ บัดนี้ถูกเติมเต็มด้วยความผิดหวัง คำสั่งสุดท้ายจากรัฐบาลคือ ให้พวกเขาเดินเท้ากลับบ้าน จากเชียงตุงสู่ลำปาง ทางเดียวที่เหลืออยู่คือการเดินเลียบทางรถไฟ หลายคนเรียกการเดินทางครั้งนี้ว่า เดินนับไม้หมอน เพราะพวกเขาใช้ไม้หมอนบนทางรถไฟเป็นจังหวะในการก้าวเท้า บางคนหมดแรงกลางทาง และไม่เคยได้กลับบ้าน บางคนพึ่งพาชาวบ้านระหว่างทางเพื่อขอข้าวและน้ำประทังชีวิต แต่ไม่ว่าพวกเขาจะล้มลงหรือยืนหยัด ทุกย่างก้าวคือเครื่องยืนยันว่า พวกเขาไม่ได้เพียงสูญเสียแค่ดินแดน แต่ยังสูญเสียความหวังและศักดิ์ศรีในฐานะผู้ปกป้องชาติ จากผู้ยึดครองเชียงตุงด้วยความภาคภูมิใจ สู่ผู้ที่ถูกทอดทิ้งบนเส้นทางที่ยาวไกลกลับบ้าน นี่คือจุดเปลี่ยนที่ไม่ได้จารึกด้วยชัยชนะ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม เดินนับไม้หมอนกลับบ้าน เส้นทางจากเชียงตุงสู่ลำปาง เส้นทางที่ไม่ได้วัดด้วยระยะทาง แต่วัดด้วยความอดทนและหัวใจของทหารไทยนับพันคน ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยยืนหยัดในสมรภูมิ ยึดเมืองสำคัญอย่างเชียงตุงด้วยความกล้าหาญ แต่ในวันนี้พวกเขากลับต้องเดินเท้ากลับบ้าน ด้วยสองเท้าของตัวเอง การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้โรยด้วยความหวัง ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวัง รอยเท้าของพวกเขาฝังลึกในดินโคลน ขนานไปกับรางรถไฟที่ทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด เดินนับไม้หมอน กลายเป็นวลีที่สะท้อนถึงการเดินทางอันแสนสาหัสของพวกเขา ไม้หมอนบนรางรถไฟกลายเป็นตัววัดจังหวะก้าวเท้า เหมือนการนับเวลาของการกลับคืนสู่บ้านที่ยังมองไม่เห็น พวกเขาเดินไปวันแล้ววันเล่า อาหารและน้ำแทบไม่มี เหลือเพียงข้าวที่ชาวบ้านสองข้างทางแบ่งปันให้ น้ำจากลำธารกลายเป็นความหวังเดียวที่ช่วยประทังชีวิต แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ไปถึงจุดหมาย หลายคนหมดแรงกลางทาง ล้มลงโดยไม่มีโอกาสได้ก้าวต่อ บางคนที่เจ็บป่วยจากไข้ป่า และร่างกายที่บอบช้ำมาจากสงคราม ต้องปล่อยให้โชคชะตาตัดสินชีวิตของตนเองอย่างไรก็ตาม บางคนที่ไม่อาจเดินต่อ หรือหมดแรงที่จะกลับบ้าน เลือกที่จะตั้งรกรากในพื้นที่ที่พวกเขาผ่าน โรงงานน้ำตาลในลำปางรับพวกเขาไว้เป็นแรงงาน หลายคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ แม้จะอยู่ไกลจากบ้าน แต่ความรู้สึกคิดถึงครอบครัวไม่เคยจางหาย แต่ในทุกก้าวที่พวกเขาเดิน มีบางอย่างที่ไม่เคยหลุดลอยไปจากใจ นั่นคือความภูมิใจที่พวกเขาเคยทำเพื่อชาติ แม้ว่าชัยชนะในสนามรบจะกลายเป็นความเจ็บปวดในสนามชีวิต แต่พวกเขายังเดินต่อไป เพราะสำหรับทหารไทยเหล่านี้ บ้านคือสิ่งที่รออยู่เสมอ แม้เส้นทางจะยาวไกลแค่ไหนก็ตาม เดินนับไม้หมอน ไม่ใช่แค่คำบอกเล่า แต่มันคือความจริงที่จารึกลงในหัวใจของพวกเขา ความอดทนและความเสียสละในครั้งนี้ จะไม่เคยถูกลืม แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าจนแทบยืนไม่ไหว หัวใจของพวกเขายังคงยืนหยัดเหมือนกับธงไตรรงค์ที่เคยโบกสะบัดในสมรภูมิเชียงตุง สงครามเชียงตุง มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของการยึดเมืองหรือชัยชนะในสนามรบ แต่มันคือบทพิสูจน์ถึงหัวใจที่กล้าหาญและอดทนของทหารไทย ผู้ที่พร้อมเสียสละทุกอย่างเพื่อแผ่นดิน พวกเขาคือวีรบุรุษที่ลุยโคลน ฝ่าภูเขา และยึดเมืองเชียงตุงกลับคืนมา ด้วยความหวังที่จะสร้างอนาคตให้ชาติ แต่เมื่อสงครามสิ้นสุด ความยิ่งใหญ่ที่พวกเขาต่อสู้มา กลับกลายเป็นเพียงเงาเลือนลางที่ถูกลืม การเดินกลับบ้านตามทางรถไฟ มันไม่ใช่การเดินทางธรรมดา มันคือภาพสะท้อนของความขมขื่นที่พวกเขาต้องเผชิญในฐานะผู้ถูกทอดทิ้ง ทั้งที่พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าความกล้าหาญของพวกเขา คือสิ่งที่ทำให้ชาติยืนหยัดในหน้าประวัติศาสตร์ แล้วคุณล่ะ คุณคิดอย่างไรกับบทบาทของทหารไทยในเหตุการณ์นี้ หากคุณเป็นหนึ่งในพวกเขา คุณจะรู้สึกอย่างไรที่ต้องเดินกลับบ้าน ทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นวีรบุรุษในสนามรบ ลองบอกเล่าความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงอดีต แต่มันคือบทเรียนที่ยังส่งผลถึงปัจจุบัน มาร่วมกันจดจำและเรียนรู้ไปกับ ThaiMyth